ปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นเอลนิโญคือแล้งใช่ไหมฮะแล้วก็ร้อน
ค่ะ
ส่วนปีเนี่ยเราเข้าลานิญาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมชลประทานเป็นห่วงเขาห่วงยังไงรู้ไหมฮะลานิญาเนี่ยก็คือฝนเยอะในฝั่งเราเนี่ยมันจะลากยาวไปจนถึงต้นปีหน้าเลยนะครับโดยนายชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทาน พูดถึงการบริหารจัดการน้ำหน้าฝนในปีนี้นะครับเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะฮะก็ในสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ยนะฮะความน่าจะเป็นถึง 69% ที่จะเปลี่ยนสู่สภาวะลานีญานะครับ ก็จะส่งผลให้ปริมาณฝนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน และจะคงสภาพแบบนี้ยาวๆเลยครับต่อเนื่องไปจนถึงปลายปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกำชับไปยังโครงการชลประทานทั่วประเทศให้ปฏิบัติตาม 10 มาตรการรับมือหน้าฝน 67 พร้อมวางแผนการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับการเก็บกักด้วยครับตรวจสอบอาคารชลประทานให้พร้อมใช้งานเต็มที่นะครับภายในเดือนมิถุนายนนี้กำหนดคนกำหนดพื้นที่เสี่ยงกำหนดเครื่องจักรเครื่องมือระบบสื่อสารประจำพื้นที่ต่างๆให้เข้าไปแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนผลการจัดสรรน้ำฤดูแล้งนะฮะที่ต่อเนื่องมาจากปีก่อนเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันก็สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับเพราะว่าทั้งประเทศใช้น้ำตลอดช่วงหน้าแล้งเนี่ยรวมทั้งสิ้นประมาณ 23,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 95% ของแผนโอ้โหอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆ
อืม
เพราะถ้าจำกันได้ตั้งแต่หน้าฝนปีก่อนเนี่ยก็รณรงค์ต่อเนื่องกันมานะบอกว่าปีนี้ฝนน้อยน้ำต้นทุนเราจะน้อยนะแล้วเราก็อยู่กับแบบเนี้ยกันมาตั้งแต่พอเข้าสู่หนาวเข้าสู่แล้งเข้าสู่ร้อนตอนนี้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วเก่งไหมฮะใช้น้ำไป
ค่ะ
95% ของแผนนะฮะเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีการใช้น้ำรวมประมาณ 99% โอ้โหนี่เฉียดฉิวมากนะฮะภาพรวมผลการจัดสรรน้ำในช่วงหน้าแล้งเป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับอีกทั้งยังมีปริมาณน้ำสำรองไว้ช่วงต้นฤดูฝนเพียงพออีกต่างหากครับท่านผู้ชมฮะอันนี้ต้องตบมือให้กับทั้งเกษตรกรด้วยเนาะแล้วก็หน่วยงานการบริหารจัดการน้ำด้วยนะครับณวันที่ 1 พฤษภาคม 67 ครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางทั้งประเทศเลยน้ำรวมกันเนี่ย 41,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรจริงๆก็ยังสามารถรับน้ำได้ในช่วงหน้าฝนอีกกว่า 34,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา 4 เขื่อนหลักคือภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยบำรุงแดนและป่าสักชลสิทธิ์ครับน้ำเนี่ยรวมกัน 11,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรยังรับน้ำได้อีกกว่าเท่าตัวครับอีก 13,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรครับ